กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้กับช่อง Changgrean Channel เป็นรอบที่200กว่าไม่ถึงมั้งรอบเท่าไหร่ก็ช่างมัน แต่ตอนนี้เราก็จะมาทำเกี่ยวกับโปเกมอนกันนะครับก็ไม่ได้ทำนานนะเกี่ยวกับโปเกมอนเนี่ยหรือว่าไม่นานจำไม่ได้ละ แต่วันนี้เราจะมาทำเหมือนช่องที่เขาแบบพูดเกี่ยวกับโปเกมอนนะ เราจะมาทำ10อันดับโปเกมอนที่ตัวใหญ่ที่สุด ซึ่งอันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะที่เป็น10อันดับเนาะ ก็ผมไม่เคยทำแบบนี้อยากลองทำดูนะแต่ผมไม่รู้จะหาคอนเทนต์อะไรดีก็ลองทำอะไรกันไปก่อนๆเนาะ โอเค อันดับที่1ไปก่อนเลย ขี้เกียจหาอันดับที่อื่น มูเกนไดนานะฮะ นะฮะเร็วนะครับนะฮะก็ได้ มูเกนไดนาก็มันเป็นมังกรที่ได้ข่าวว่ามันมีต้นกำเนิดจากบลาบลาบลา <laughs> ไม่ใช่อ่านแล้วอ่านอันนี้ดูก็ได้ แกนกลางช่วงอกจะดูดซับพลังงานที่พวยพุ่งจาก ผืนดินของภูมิภาคกาล่าเพื่อใช้ชีวิตอยู่อย่างกระฉับกระเฉง ดูดพลังงานจากดินตรงอก ย่อๆไปเลย อยู่ในอุกกาบาตที่ตกลงมาเมื่อ 20,000 ปีที่แล้วน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับปริศนาไดนาแม็กนั่นไง ไม่ คือเป็นตัวมังกรแห้งกลองกองเตยังแต่น้ำหนักเยอะมากไม่เยอะนะ ถือว่ายาว20 เมตรแต่น้ำหนักแค่นี้ถือว่าไม่เยอะนะครับไม่เยอะไม่เยอะ คิดดูว่ามันหนักเท่ากับพยูนอะมังกรตัวอย่างใหญ่หนักเท่ากับพยูนนะ แต่ส่วนสูงนี่ก็นั่นแหละเยอะมากเลย มันเกินครึ่งของปลาวาฬสีน้ำเงินมาเลยนะ สแตทก็ถือว่าได้ข่าวว่ารวมๆมีเยอะที่สุดในเกมละ ต่อมา อันดับที่2เวลโอปลาวาฬลูกโป่งลอยน้ำ <laughs> โปเกมอนวานทุ่นอะไรก็ไม่รู้แหละแต่ผมจะเรียกว่าปลาวาฬลูกโป่งลอยน้ำแล้วกัน นี่สแตท แล้วก็อะไรนี่ คำอธิบาย ดีดร่างกายใหญ่ โตบนคลื่นทำให้เกิดกระแส ในการกระแทก <laughs> กระแสมาจากไหนให้เกิดการกระแทกและทำให้ฝ่ายตรงข้ามหมดสติ เป็นที่นิยมขนาดใหญ่ยักษ์การชมเวลโอนั้นเป็นแผนท่องเที่ยวยอดนิยมในทุกพื้นที่ โปเกมอนตัวนี้มันก็นะ ตัวใหญ่มากๆเลยครึ่งของปลาวาฬสีน้ำเงิน แต่สำหรับผมนะ เวลโอมัน เอายังไงดีมันดูอ้วนกว่ามูเกะไดนานั่นแหละแต่น้ำหนักมันก็นะ ครึ่งหนึ่งของมูเกะไดนาไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำอ่ะ ก็มันเป็นเขาบอกว่ามันได้ต้นแบบมาจากพวกไอ้นั่นอะ พวกอะไรนะที่มันเป็นยานพาหนะที่มันเหมือนลูกโป่งอะลูกโป่งที่มันเหมือน อะไรไม่รู้อะมัน airship อะอะไรสักอย่างเนี่ย airship ริมอะไรสักอย่าง <laughs> เวลโอก็เด่นไปที่ HP นะครับที่เหลือก็ ไม่ค่อยดีเลยมากนะโดยเฉพาะป้องกันเนี่ย แล้วก็มีวัฒนาการมาจากเวลโกะนะปาวาลูกบอล แต่เวลโกะนี่น้ำหนักยังสมดุลนะเวลโอเนี่ย ไม่สมดุลเลย ที่ดูสูงขึ้นมา10กว่าเมตรแต่หนักขึ้นแค่200โล มันไม่สมจริงแล้ว เพราะว่ามันเป็นลูกโป่งเนาะแต่เวลโกะมันก็คือลูกบอลอะขอนอกเรื่องนิดนึงเนี่ยเห็นไหม มัน2 เมตรนี่คือ BMI คืออ้วนละแต่ถ้าเปลี่ยนมาเป็นเวลโอนี่คือผอมมากๆแล้วผมลองไปวัด BMI ดู โอเค แล้วลืมบอกไปเวลโอนี่มันเป็นโปเกมอนที่ผมชอบที่สุดแล้วนะเพราะว่าความอ้วนท้วมของมันนี่ ชอบที่สุดร่วมกับนูเมล่านะเพราะมันน่ารักดีแล้วก็ลืมบอกไปอีกทีนึงก็คือผมจะไม่นับพวกกิกาแม็กนะ เพราะพวกนี้มันขี้โกงอะมันแปลงร่างต่อมา นัชชี่ร่างอโรล่า นัชชี่ร่างปกติที่ว่าเตี้ยป้อมมากเลยนะเนี่ยดู โอเคแต่ stat ก็ไม่ได้ดีเลยมากนะรู้สึกว่ามันจะเท่าๆกับเวลโอตัวเมื่อกี้เลย แต่เวลโอ stat HP นี่มันจะเยอะกว่ามากเลยนะ นัชชี่เป็นความภูมิใจของชาวอโรราจะพบเห็น ร่าง อยู่บนภาพวาดหรืออาคารประวัติศาสตร์ จากตวัดคอที่ยาวเหมือนแส้แล้วฟาดหัวใส่ฝ่ายตรงข้ามแม้ตัวเอง ยังพลอยเวียนหัวไปด้วย อันแรกก็เหมือนว่าเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมากๆเลยนะอยู่ในภาพวาดอะไรกันหมด อันที่สองคือใช้คอฟาดจนเวียนหัว <laughs> จนเวียนหัวเอง ส่วนสูงก็คือ10 เมตรหนัก400กว่าโล BMI ยังไม่สมจริงพอนะฮะ <coughs> นะ มันควรหนักเป็นตันน่ะเอาตรงๆนะแต่มูเกียเดน่าไปมันควรมูเกียเดน่านะผมว่าสักประมาณ20 ตันได้มั้งถ้าจะสมจริง เบลโอก็เหมือนกันถ้าไม่ใช่ลูกโป่งนะก็ประมาณนั้นแหละ อันนี้ก็เหมือนกันแต่อันนี้มันก็น้อยลงมาเยอะมากเลยนะ น้อยลงมาจากเบลโอแล้วก็เบลโอน้อยมาจากมูเกียไดน่าก็เยอะมากๆเลย ก็อันนี้ก็ยังถือว่าผอมอยู่ดีนั่นแหละ ก็ยังไงอาจจะเอายังไงได้ก็เป็นโปเกมอนแล้วเลยเนาะ เพราะว่าถ้าน้ำหนักมันเยอะเกินอ่ะ ถ้า Heavy Slam มันจะโกงเกินไปไงเขาก็เลยไม่ปรับนะ ต่อมาเมกาเรกเอ้ยไม่เอาดีกว่าเพราะมันเป็นเมกาฮากาเนลก็ไม่เอา นี่เอานี้ดีกว่าเอาอะไรดีเนาะไคโอก้านี่แหละ เอ้ยใช่เหรอใช่เหรอ เอ้ยเราอันนี้ก็ร่างกำเนิดขี้โกงขี้โกงไม่เอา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 ละไม่เอาละเอาฮากานิวก่อน ฮากานิวนะโปเกมอนงูเหล็ก งูเหล็ก งูเหล็กหนัก400กิโล โอ้จะบ้าตายมันเป็นเหล็กนะมันจะหนักแค่400กิโลได้ไง โอ้ยไอเวลโอนี่ยังสมจริงกว่านี้อีกผมว่าเนี่ย คิดดูนะว่าเหล็กนะมันจะหนักพอๆกับลูกโป่ง สูงก็สูง9 เมตรแต่เป็นเหล็กที่หนัก400โล โอ้ยน้ำตาจะไหล ว่ากันว่าฮากาเนลมีอายุเกิน100 ปีส่วนประกอบของร่างกายจะเปลี่ยนแปลงไปมีลักษณะคล้ายกับเพชร เชื่อกันว่าร่างกายเปลี่ยนรูปไปเนื่องมาจากธาตุเหล็กที่กินเข้าไปพร้อมกับดิน เป็นรูปร่างที่มีวัฒนาการมาด้วยเครื่องมือแปลกประหลาดร่างที่มีผงเล็กน้อย มีผงอะไรเนี่ย <laughs> ไม่รู้เลยตกภาษาไทยงั้นก็ มีผงเหล็กหรือเปล่ามีผงเหล็ก พอกอยู่นั้นแข็งขนาดแม้แต่เพชรก็ไม่สามารถทำให้เป็นรอยได้ น่าจะหมายถึงอ๋อคำมันจะมีไอ้เหล็กเหล็กลอยรอบๆเห็นไหมเนี่ยมันร่างเมกาไม่ใช่หรอช่างมันเถอะ ก็ไอ้งูเหล็กนี่ก็อย่าคาดหวังความสมจริงมากเลยนะ ต่อมาเทน ทาคุยะอันดับที่เท่าไหร่เนี่ยลืมละ มูเกะไดนาเวโอ3นัทชีร่างอโนล่า3ไอ้ มูเกะไดนา1เวโอ2นัทชี3แล้วก็ ฮากาเนล4แล้วก็นี่เทคทาคุยะ อันดับที่5ของเรานะฮะ ตัวนี้ก็หนักที่สุดในเกมละแต่น้ำหนักก็ยังไม่สมจริงอยู่ดี ผมบอกแล้วมันให้หนักเป็นตันเป็นตันมันไม่สมจริง แต่รวมๆก็ถือว่ากลางๆนะลืมดูแต่ทางกระเนวช่างมันเถอะเรามาดูเรื่องส่วนสูงมากกว่า ก็นะ ส่วนสูง9 เมตรหนัก1 ตันนี่ก็ ไม่ไหวอ่ะ เข้าใจไหม โอ้โห มันไม่ยอมจริงโอ้ยมันขัดหูขัดตาแล้วเกินใจเย็นๆใจเย็นๆ นั่นเทคคาคุยะคำอธิบายว่าไงเป็น UB ที่อันตรายชนิดหนึ่งตรวจพบ ปฏิกิริยาจากพลังงานในระดับสูงจากแขนขนาดยักษ์ทั้งสองข้าง มีลักษณะที่แตกต่างจากสิ่งอื่นๆและเป็นอันตรายบนโลกนี้แต่ในโลกนี้ดั้งเดิมมีอาศัยอยู่ดูเหมือนจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่พบเห็นได้ทั่วไป งง อ๋อ ก็ไอเทคทาคุยะเนี่ย สมัยดั้งเดิมมันไม่รู้ของมันแหละ ก็มันเป็นโปเกมอนปกติปกตินะ แล้วก็อันนี้ล่ะ มันเป็น UB อะไร อ๋อ Ultra Beast UB คือ Ultra Beast มันเป็น Ultra Beast ที่อันตรายชนิดหนึ่งนะ เพราะว่ามันมีแขนยักษ์แค่นั้นแหละจบต่อมา อีวากอันดับที่6นะ อีวากนี่ก็เหมือนกับฮากาเนลเลย แล้วมันยิ่งกว่าฮากาเนลอีก มันเตี้ยลงแค่1 เมตรแล้วมันหักไป200กว่าโล แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ เลือดกับพลังโจมตีนั่นเอง มันเป็นงูหินบ้าอะไรมีเลือดนิดเดียว โอ้ยขอโทษที่ใช้คำหยาบแบบมันหัวร้อนจริงๆ โอ้ มันก็มีพลังป้องกันมันทดแทน HP ที่หายไปแต่พลังโจมตีนี่แหละ ผมงงนะ ไม่เกี่ยวกับเรื่องส่วนสูงละมา ก็8 เมตรก็ถือว่าสูงอยู่นะ ลองอ่านคำอธิบายคุณลงไปในพื้นดินลอยลอยเอ้ย ลอยลอยเหรอ คุณได้ไปที่พื้นดิน เอ้ยลอยลอยเรื่อยๆ ลอยลอยอะไร โอ้ย มานี่พลางหยิบของแข็งต่างๆเข้าตัวเพื่อสร้างร่างกายที่แข็งแกร่งแข็งแกร่งจริงๆแข็งแกร่งจริงๆต่อมา บิดร่างกายที่ขนาดใหญ่และแข็งแรงให้โค้งงอเกลียวขุดเจาะพื้นดินไปอย่างรวดเร็วด้วยความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วไม่แค่นี้เนี่ยนะ มันก็ 80 กิโลเมตรนี่ถือว่าเร็วมากๆเลยนะผมขอบอกให้เลย มันแบบก็เหมือนเราเร่งมอเตอร์ไซค์จนไปถึง 80 อ่ะ มันต้องเร็วขนาดนั้นอ่ะ มีรูปร่างลักษณะ นี่ลักษณะ ดู นั่งมาขี้เกียจอ่านละไปอ่านเอาเองนะ เดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปนะ โปเกมเด็ก โอเค ไป ต่อมาตัวที่7โยวาชิร่างรวมฝูงไม่เอาตัดทิ้งไป เพราะว่ามันร่างรวมฝูงนะมันขี้โกงอยู่แล้ว อันนี้ก็ร่างนี้ค่อนไม้ขี้โกง อันนี้ก็เลควาซ่าได้อยู่ เลควาซ่าโปเกมอน อันนี้ห่วงนภาอะไรไม่เลอะ ว่ากันว่ามีชีวิตอยู่มานานนับร้อยเอ้ยไม่ใช่ไม่มีนับอยู่ชีวิตมานานร้อยล้านปีเดี๋ยว เรามาดูเรื่องความสมจริงกันก่อน7 เมตร200ไม่สมจริง ไม่สมจริงอยู่ดีมังกรเดี๋ยวมันเป็นมังกรผอมๆนะ ฉันว่าน้ำหนักเท่านี้ก็น่าจะพอแล้วเพราะมันบินได้ด้วยนะช่างเถอะอะไรก็ช่างมันเถอะเราปิดอะไรไม่ได้แล้ว ดูจาก stat ก็ดูดีเลยนะ โอเค อ่านกันว่ากันว่ามีชีวิตอยู่มานานหลายร้อยปี หลายร้อยล้านปี มีตำนานเล่าขานเอาไว้ว่าเป็นผู้ยุติต่อสู้ระหว่างนี่กราดอนกับไคโอกาบันทึกไว้ด้วย กินอุกกาบาตที่บินฝ่าชั้นโอโซนเป็นอาหาร และจะเกิดวิวัฒนาการเป็นร่างจักรกลด้วยพลังงานอุกกาบาตที่สะสมไว้ในร่างกาย เติมไว้ให้เลย อ่ะสงสัยว่าโอโซนคืออะไร มันน่าจะเป็น อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันงง <laughs> โอเค ต่อมาเดียงก้าเหรอไม่เอาอ่ะ มันมีฟอร์มดั้งเดิมอาราดิน่าก็เหมือนกัน ต่อมาเกียราดอสอันดับที่7แล้วนะ เกียราดอสก็เป็นโปเกมอนเหี้ยมโหด ซึ่ง <coughs> มันควรเป็นโปเกมอนกุ้งมากกว่า <laughs> หยอกหยอกหยอก มีนิสัยบ้าคลั่งอย่างแรง เอ้ยเดี๋ยวเราต้องพูดเรื่องส่วนสูงก่อน ส่วนสูง 6.5 เมตรนะ น้ำหนัก 235 ผมถามจริงเหรอมันหนักกว่า <laughs> เรควาซ่าได้ไงอ่ะ มีนิสัยบ้าคลั่งอย่างแรง ลำแสงที่ทำลายล้างที่ปล่อยออกมาจากปากทำลายทุกสิ่ง เกราดอสเมื่อออกอาละวาดมาสักครั้ง มันจะถึงมายุดไกลกันกงเกงงงไง เข้าใจกันว่านี่เป็นร่างกายที่แท้จริงของมังกรที่อยู่ในตำรับเก่าแก่ที่บันทึกไว้ว่าลำแสงที่พ่นออกมาจากปากจะเผาผลาญหมู่บ้านจนราบเป็นหน้ากลอง เหนื่อยแป๊บนึงผมเหนื่อยอยู่ วิวัฒนาจางมากับคอยคิงนะ แล้วคอยคิงเนี่ย มัน 0.9 เมตร แต่เกราดอสนี่มัน กี่เท่าล่ะ ต่อมา เดี๋ยวเมกาเกราดอสเตี้ยกว่าเกราดอสบ้าไปละ ฮุปป้าร่างปลดปล่อยนี่ก็ร่างพิเศษอีก พาเกียร์ร่างฟอร์มน้ำเดิมไม่เอา มิโดคารอสทานน้ำอีกแล้วมา มิโดคารอสโปเกมอนเสน่หาสูง 6.2 เมตร หนัก 162 กิโลโอเคมันเข้าขั้นที่จะผอมมากๆละแต่ดูร่างกายมันดูอ้วนๆอยู่นะผมนะไม่ได้จะบูลลี่อะไรหรอก เนี่ยเห็นไหมตัว HP เยอะๆเนี่ยมันจะดูอ้วนๆ <laughs> นี่ก็ไม่ได้อยากจะบูลลี่ แต่มันดูอ้วนๆจริงๆ โอ้ย แล้วตัวที่มันดูอ้วนๆอ่ะประเด็นคือมันจะน้ำหนักน้อยมาก ยกเว้นคาบิกอน โอเคต่อว่ากันว่าเป็นโปเกมอนที่สวยงามที่สุดในโลกจึงเป็นแรงบันดาลใจให้กับศิลปินจำนวนมากว่ากันว่าผู้เห็นร่างกายอันสวยงามของมิโดคาลอสจะสงบจิตใจอันรุ่มร้อนลงได้ แล้วก็นี่สวยงามกว่ามิโดคาลอสอีกนะฮะโปเกมอนปลาเฉยๆเลยเย่ เย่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  ต่อมา อีเวลทอสโปเกมอนแห่งการทำลายล้าง โอเค อันนี้เริ่มไม่สมเดี๋ยวมัน อันนี้ก็ผมว่าไม่ค่อยสมจริง สมจริงดีไหม อะไรก็ช่างมันเถอะแต่ที่รู้มันคือมันสูงจุด5.8 เมตร คุณสมบัติพิเศษออร่าเราไม่ได้พูดอันนี้มานานช่างเถอะ โปเกมอนในตำนานบลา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 โอเคผมคลิปมันเริ่มยาวละผมก็จะบอกแค่ส่วนสูงแล้วกันต่อมาอาคุจิคิง โปเกมอนประเทศความมืดมังกรส่วนสูง 5.5 เมตรโปเกมอนกินไม่เลือกนะหนัก800โลโอเคอันนี้ไม่สมจริงเลยมันหนักเกิน ช่างมันเถอะ ว่าดูหน้าตามันก็ดูมันจะหนักอยู่แล้วแหละ ต่อมาซือเดะ โปเกมอนกำแพงหิน อันนี้ก็นะ มันควรหนักกว่าอาคุจิคิงเพราะมันเป็นกำแพงเหล็กเลยนะ ถึงอาคุจิคิงมันจะตัวใหญ่ขนาดไหนแล้วก็ตามเถอะ โอเคมา กี่ตัวแล้วเนี่ยลองนับใหม่ก่อนนี่ บางไคเวโอตัวที่2ใช่ไหมนัชชี่ตัวที่3อีฮากาเนียตัวที่4เทคทาคุยะตัวที่5อีวักตัวที่6อันนี้ไม่นับไม่นับเลควาซ่าตัวที่7ไม่นับ ไม่นับ เกียร์ดอตัวที่8ไม่นับไม่นับไม่นับมิโดคาดอตัวที่9โอเค กันนี้กลายเป็น12ตัวแล้วไปละโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เพียงนี้นะครับก็ถือว่าที่พูดอาคูจิคิงกับสามตัวนี้สั้นๆก็ถือว่าแถมไปแล้วกันบ๊ายบาย เย้